Body Key Challenge ครั้งที่ 10 กับภารกิจ 60 วัน สะสมเหรียญพิชิตรางวัล สะสมเหรียญง่ายๆ ผ่าน 3 ภารกิจ สะสมให้ครบตามกำหนด รับรางวัลเลย เริ่มภารกิจง่ายๆ เพียง 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกลงทะเบียนผ่าน Line Amway Thailand Official และลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Body Key ลงทะเบียนครบแล้วเริ่มเลย ภารกิจที่ 1 Fit Performer มาร่วมพิชิตภูเขาไฟฟูจิ ประเทศญี่ปุ่น ทุกการสะสมก้าวเดิน 100,000 ก้าวรับไปเลย 1 เหรียญรางวัล สะสมก้าวเดินแล้วเชื่อมต่อก้าวเดินแอปพลิเคชัน Body Key ไปกันต่อภารกิจที่ 2 Smart Learner ขั้นตอนง่ายๆ เพียงรับชมคลิปวิดีโอความรู้ครบ 60 วิดีโอ รับทันที 1 เหรียญรางวัล และทำแบบทดสอบสะสมคะแนนรวมอย่างน้อย 100 คะแนน รับอีก 1 เหรียญรางวัล ภารกิจสุดท้าย ภารกิจที่ 3 Diet Planner เริ่มจากตั้งเป้าหมายน้ำหนัก ตั้งเป้าหมายโภชนาการ จากนั้นบันทึกอาหารให้ครบ 3 มื้อทุกวันตลอด 60 วัน รับ 1 เหรียญรางวัล และจัดการแคลอรี่ให้ได้ตามเป้าหมายตลอด 60 วัน รับไปอีก 1 เหรียญรางวัล วิธีสะสมเหรียญพิชิตรางวัล ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม สแกนได้เลยกับ Body Key Challenge ครั้งที่ 10 ท้าหุ่นฟิตพิชิตฟูจิ